สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube วรนุชเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทค่ะ ลำดับแรกก็จะเป็น เจริญลาภเจริญยศนะคะ เหรียญหันข้างค่ะ เนื้อทองเหลืองพิเศษนะคะ เนื้อทองเหลืองพิเศษค่ะ สร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ เนื้อทองเหลืองพิเศษค่ะ สกล้องไม่โฟกัส เหรียญกรรมการนะคะ สร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญค่ะ เจริญลาภเจริญยศนะคะ เจ็ดพันบาทค่ะ เนื้อทองเหลืองพิเศษนะคะ เจ็ดพันบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็น เจริญลาภเจริญยศนะคะ เนื้อทองนพเก้านะคะ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะคะ เนื้อทองนพเก้าค่ะ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะคะ มีรอยจานทั้งสองเหรียญเลยนะคะ เนื้อทองนพเก้า หกพัน บาทค่ะ เนื้อทองนพเก้านะคะ หนึ่ง หกพัน บาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นรูปเหมือนปั๊มอุดกริ่งนะคะ รูปเหมือนปั๊มอุดกริ่งพิธีจันเพญค่ะ อันนี้เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ แปดร้อยบาทค่ะ เนื้อทองแดงรมดำอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ มีเลขโค้ดทุกเหรียญทุกองค์นะคะของหลวงพ่อวิชัย นี่เนื้อทองแดงรมดำแปดร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็น รูปเหมือนปั๊มอุดกริ่ง อันนี้ เนื้อทองเหลืองเพชรนะคะ เนื้อทองเหลืองเพชร หนึ่งพันบาทค่ะ เนื้อทองเหลืองเพชรนะคะ เนื้อทองเหลืองเพชร หนึ่งพันบาทค่ะ แบบนี้นะคะ เนื้อทองเหลืองเพชรนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ เนื้อทองเหลืองเพชร แล้วก็จะเป็นเนื้อ เนื้อนวโลหะนะคะ รูปเหมือนนะคะ อันนี้เนื้อนวโลหะนะคะ สองพันห้าร้อยบาทค่ะ เนื้อนวโลหะ มีเลขทุกโค้ดนะคะ อันนี้จะตอกอยู่ใต้ฐานนะคะ รูปเหมือน อันนี้รูปเหมือนหล่อ รูปเหมือนหล่อโบราณค่ะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนหล่อโบราณพิธีจันเพญนะคะ เนื้อนวโลหะค่ะ สองพันห้าร้อยบาทค่ะนี้ เนื้อนวโลหะนะคะ สองพันห้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองเพชรนะคะ อันนี้รูปเหมือนปั๊มอุดกริ่ง อันนี้หนึ่งพันบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นหนุมานนะคะหนุมานลอยองค์ อันนี้จะเป็นหนุมานลอยองค์เนื้อทองขาวนะคะ อันนี้เนื้อทองขาวค่ะ อุดกริ่งก้นนวะโลหะนะคะ เนื้อทองขาว สองพันห้าร้อย บาทค่ะ หนุมานลอยองค์นะคะ เนื้อทองขาว สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นหนุมานลอยองค์เนื้อทองแดงค่ะ เนื้อทองแดงอุดกิ่งก้นทองขาวนะคะ อันนี้หนึ่งพันละหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ หนุมานเนื้อทองแดงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นพระศิวลีนะคะ เจริญยศเจริญทรัพย์ค่ะ เนื้อทองสัตตะโลหะนะคะ เนื้อทองสัตตะโลหะ แปดร้อยบาทค่ะ เนื้อทองสัตตะโลหะนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ พระศิวลีนะคะ เจริญยศเจริญทรัพย์ค่ะ เนื้อทองสัตตะโลหะ แปดร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นดวงเศรษฐีนะคะ ดวงเศรษฐีหลวงพ่อวิชัยค่ะ ดวงเศรษฐีมีองค์นี้มีรอยจานนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ดวงเศรษฐีมีรอยจาน หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ดวงเศรษฐีค่ะ มีสององค์นะคะ องค์นี้เนื้อสีชมพูนะคะ องค์นี้เนื้อสีชมพู หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ดวงเศรษฐีค่ะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นี่เนื้อสีชมพูนะคะ เนื้อสีชมพู หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ดวงเศรษฐีค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ องค์ละหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นเม็ดแตงหลังเรียบนะคะ เม็ดแตงหลังเรียบนะคะ สามเหรียญนะคะ ด้านหลังมีเลขโค้ด มีรอยจานนะคะ มีเนื้ออัปปาก้า เนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อทองแดงนะคะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ มีสองชุดนะคะ เนื้ออัปปาก้า เนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อทองแดงนะคะ เม็ดแตงหลังเรียบนะคะ สามเหรียญนะคะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ มีอัปปาก้าทองเหลืองแล้วก็ทองแดงค่ะ เม็ดแตงนะคะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เม็ดแตงหลังเรียบนะคะ ด้านหลังมีรอยจานหลวงพ่อนะคะ ตอกเลขทุกอันนะคะ ทุกทุกเหรียญนะคะ ตอกเลขทุกเหรียญนะคะ มีรอยจานทุกเหรียญนะคะ พร้อมรอยจานนะคะ มีทุกเหรียญ ตอกเลขตอกโค้ดทุกเหรียญนะคะ เม็ดแตงหลังเรียบค่ะ ชุดละสามเหรียญนะคะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ สนใจทักมานะคะ สนใจแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิป แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ